บทที่สี่ ทุกสิ่งที่คุณมองไม่เห็น ความสุขนั้นขึ้นอยู่กับอะไรมากมายมากกว่ารายได้ มีการหย่าร้างถึง สิบสาม ครั้ง ในบรรดาผู้ชายที่รวยที่สุดในโลก สิบ คน คุณอยากจะหาเงินได้ปีละ หนึ่งแสน ดอลลาร์ พร้อมกับมีชีวิตคู่ที่คุณรัก ลูกๆที่ชื่นชมคุณ เพื่อนที่ดี สุขภาพที่แข็งแรง และจิตใจที่สบาย หรืออยากได้เงินปีละ หนึ่งล้านดอลลาร์ แต่ไม่มีสิ่งเหล่านั้นเลย คำตอบมันชัดเจนอยู่แล้วตรงนี้ เราก็มาถึงประเด็นสำคัญเกี่ยวกับเงิน สิ่งที่เงินไม่สามารถทำให้คุณได้ ก่อนสิ้นใจบนเตียง อดีตประธานาธิบดีสหรัฐ จอห์น อดัม ได้พูดคำสุดท้ายว่าเจฟเฟอร์สันยังมีชีวิตอยู่ แสดงถึงความอิจฉาคู่แข่งทางการเมือง โทมัส เจฟเฟอร์สัน ทั้งที่ความจริงแล้ว อดัมไม่รู้ว่า เจฟเฟอร์สันได้เสียชีวิตไปก่อนหน้าไม่กี่ชั่วโมง เมื่อคุณอิจฉาใครสักคน จงจำไว้ว่า สิ่งที่คุณเห็นจากชีวิตของเขานั้น แทบจะไม่เคยเป็นภาพที่สมบูรณ์จริงๆ ตอนที่ผมกำลังเขียนหนังสือเล่มนี้ มีการหย่าร้างถึง สิบสาม ครั้ง ในบรรดาผู้ชายที่รวยที่สุด สิบ คนของโลก และ เจ็ด ใน สิบ คนนี้ เคยผ่านการหย่าร้างมาอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ความสัมพันธ์ไม่ได้หมายถึงความเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกัน และนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างกลุ่มเล็กๆ แต่ตัวเลขทางสถิติที่ออกมานั้น แย่กว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศมาก โดยเฉพาะในเรื่องสำคัญกับความสุขอย่างยิ่ง ท่ามกลางกลุ่มคนที่มีชีวิตที่ถูกอิจฉาที่สุดในโลก มันก็น่าสนใจใช่ไหมล่ะ ชีวิตของทุกคนเต็มไปด้วยสิ่งที่เราไม่เคยเห็น โดยเฉพาะส่วนที่ยากลำบาก น่าเศร้า และทุกข์ทรมาน ที่ผู้คนมักพยายามปกปิด สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเงิน ไม่ว่าจะเป็นการหามา การมีมัน การใช้มัน ก็คือ เวลาที่คุณจินตนาการว่าคุณมีมันมากขึ้น คุณมักโฟกัสเกือบทั้งหมดไปที่ชีวิตที่อาจจะดีขึ้น สิ่งที่มักถูกมองข้ามก็คือ ทุกๆส่วนที่ซ่อนอยู่ ที่อาจจะไม่ดีขึ้นเลย มีแนวคิดสมัยนิยมเกี่ยวกับเงินว่า ถ้าคุณถามคนว่า คุณต้องการมีเงินเท่าไหร่ถึงจะมีความสุข คำตอบมักจะมากกว่ารายได้ปัจจุบันของพวกเขาประมาณสองเท่า สิ่งนี้เป็นจริงแทบทุกระดับรายได้ คนที่ทำเงินได้ปีละ สามหมื่น ดอลลาร์ มักจะบอกว่าต้องการเงิน หกหมื่น ดอลลาร์ ถึงจะมีความสุข คนที่หาได้ หกหมื่น ดอลลาร์ จะบอกว่าต้องการ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ และคนที่มีรายได้ หนึ่งล้านดอลลาร์ จะบอกว่าต้องการ สองล้านดอลลาร์ ถึงจะรู้สึกดีจริงๆ ส่วนหนึ่งที่เป็นเหตุผลก็คือ มันง่ายที่จะมองว่าการมีเงินมากขึ้น คือยารักษาสำหรับทุกปัญหาของคุณ แต่เมื่อคุณตระหนักว่ามันไม่ใช่ ความคิดมักจะวนไปที่ว่า ถ้ามีอีกนิดเดียวก็คงพอแล้ว การโฟกัสไปกับสิ่งที่เงินทำได้ ในขณะที่เมินเฉยกับสิ่งที่มันทำไม่ได้ อาจทำให้ผู้คนติดอยู่ในลู่วิ่งทางจิตใจ เจ พอล เกตตี้ เคยเป็นชายที่รวยที่สุดในโลก และเป็นหนึ่งในคนแรกๆ ที่สะสมทรัพย์สินได้เกิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ในสารคดีปี หนึ่งเก้าหกสาม เกตตี้ถูกสัมภาษณ์ที่คฤหาสน์อันหรูหราของเขา ซึ่งมีพื้นที่ เจ็ดร้อย เอเคอร์ และมีห้องถึง เจ็ดสิบสอง ห้อง มันเป็นหนึ่งในบ้านที่ตกแต่งอลังการที่สุดที่เคยมีมา เมื่อถูกถามซ้ำๆว่า มันเป็นยังไงบ้างที่ได้มีชีวิตเหมือนพระราชาในยุคนี้ คำตอบของเกตตี้เป็นเพียงการยักไหล่ มันชัดเจนเลยว่า ถึงจะมีเงินมากมายมหาศาลในโลกนี้ นี่ไม่ใช่ชายที่เต็มไปด้วยความสุข ท้ายที่สุด เมื่อเกตตี้ถูกถามว่า เขาอิจฉาใครบ้าง เขาตอบว่า ผมอิจฉาคนที่อายุน้อยกว่า แข็งแรงกว่า ร่าเริงกว่าผม คนที่มีบุคลิกดีกว่า ผมเคยปรารถนาว่า ผมจะมีบุคลิกที่ดีกว่านี้ จะได้ทำให้คนอื่นสนุกกับผมมากขึ้น ผมกังวลอยู่เสมอว่า ผมอาจจะออกไปทางน่าเบื่อเกินไปหน่อย มันเป็นคำตอบที่น่าสนใจ เพราะคุณอาจคาดหวังว่า เขาจะบอกว่าเขาอิจฉาคู่แข่ง หรือคนจากยุคอื่นที่ประสบความสำเร็จมากกว่า แต่จริงๆแล้ว คนที่เขาอิจฉากลับเป็นคนที่อาจจนกว่ามหาศาล หรือประสบความสำเร็จน้อยกว่าเขามาก หากคุณทุกข์ใจอยู่แล้ว การมีเงินมากขึ้น ก็ไม่อาจช่วยอะไรได้มากนัก เรื่องนี้มันยาก สำหรับคนที่พยายามไขว่คว้าหาเงินมากขึ้น แต่ก็เป็นความจริง สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขในชีวิต ส่วนใหญ่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเงินเลย และเมื่อคุณตระหนักว่าการมีเงินอาจไม่เปลี่ยนสิ่งนั้น มันอาจเป็นการยอมรับที่เจ็บปวด วิล สมิธ เคยเขียนในอัตชีวประวัติของเขาว่า ตอนที่เขายากจนและเป็นโรคซึมเศร้า เขาสามารถฝันถึงอนาคตที่เขามีเงินมากขึ้น และเงินนั้นจะช่วยแก้ปัญหาทุกอย่างได้ แต่เมื่อเขารวย ความมองโลกในแง่ดีก็หายไป เขามีเงินมากพอจะซื้อทุกสิ่ง แต่เขาก็ยังเป็นโรคซึมเศร้า และชีวิตก็ยังเต็มไปด้วยปัญหา ริก รูบิน ผู้บริหารวงการดนตรี เคยพูดอะไรที่คล้ายกันว่า มันยากที่จะซึมเศร้าอย่างจริงจัง จนกว่าความฝันของคุณจะเป็นจริง เมื่อความฝันคุณเป็นจริงแล้ว และคุณตระหนักว่าคุณยังรู้สึกเหมือนเดิมกับตอนก่อนหน้านี้ นั่นแหละ คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความสิ้นหวัง ต่อมาเขาขยายความว่า ผมคิดว่าพวกเรามักเข้าใจผิด คิดว่าความสำเร็จภายนอกบางอย่าง จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตัวเรา แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เปลี่ยน มันอาจทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นก็จริง แต่ไม่ได้เปลี่ยนว่าเราเป็นใคร และช่องว่างภายในตัวเราที่หวังจะเติมเต็ม ก็ไม่ได้ถูกเติมเต็มจริงๆ ลองนึกภาพว่าคุณใช้เวลา ยี่สิบ ปีของชีวิต ทำงานหนักเพื่อสิ่งที่คุณคิดว่าจะช่วยแก้ทุกอย่างได้ แล้วในที่สุดคุณก็บรรลุสิ่งนั้น ทุ่มเทเหน็ดเหนื่อย แต่กลับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย นั่นแหละ คือเวลาที่คุณเริ่มสิ้นหวัง สิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยมาก เมื่อผู้คนบรรลุเป้าหมายทางการเงินบางอย่าง หรือซื้อของเล่นใหม่ๆแล้ว สิ่งที่คุณคิดว่าจะเปลี่ยนชีวิตคุณ และทำให้คุณกลายเป็นก้อนแห่งความสุขที่เดินได้ บ่อยครั้งแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย และประสบการณ์นั้นกลับทรมานใจด้วยซ้ำ ความสุขมันซับซ้อน แต่ถ้าคุณลองทำให้เรียบง่าย มันก็จะกลายเป็นสิ่งอื่นเช่น ครอบครัวที่อบอุ่น สุขภาพที่ดี มิตรภาพ การนอนครบ แปด ชั่วโมง ลูกๆที่เติบโตอย่างสมดุล และการได้เป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเอง คุณก็อาจตระหนักได้ว่าบทบาทของเงินมันเล็กกว่าที่คุณเคยคิดไว้ มันไม่ได้ไร้ความหมาย เพียงแต่เล็กกว่าสิ่งที่คุณคาดไปมาก แน่นอนว่าคุณสามารถจนแล้วทุกข์ หรือรวยแล้วสุขก็ได้ แต่คนที่มีเงินมากๆจริงๆเท่านั้น ถึงจะรู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเงินกับความสุข มันเปราะบางแค่ไหน การมีเงินมากขึ้น อาจไม่ได้ช่วยชีวิตสมรสของคุณ มันไม่ได้ทำให้เพื่อนๆรักคุณมากขึ้น มันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มขึ้น อย่างน้อยก็ไม่เท่าที่คุณเคยคิดไว้ สิ่งที่เคยเป็นความหวังปลอบใจว่าเงินจะมอบสิ่งนั้นให้คุณได้ ก็จะถูกแทนที่ด้วยความจริงใจที่โหดร้ายว่า เงินไม่สามารถทำได้ บางครั้ง สิ่งที่ทำให้ฝันดูดีคือความรู้สึกที่ได้ฝันถึงมัน และเมื่อคุณไปถึงแล้ว ความฝันนั้นก็หายไป คุณกลับกลายเป็นซึมเศร้าแทน มัลคอม ฟอร์บเคยพูดไว้ว่า พอถึงเวลาที่เราสำเร็จ เราก็หมดสิ้นกับมันไปแล้ว ผมกับภรรยาเคยอยู่ทางตอนใต้ของแคลิฟอร์เนีย จากนั้นก็ย้ายไปอยู่ที่วอชิงตันดีซี เกือบทุกวันที่อยู่ในดีซี เรามักจะคิดถึงอากาศของแคลิฟอร์เนียเสมอ ลอสแองเจลิสอุณหภูมิประมาณ เจ็ดสิบ องศาในฤดูหนาว และ แปดสิบ องศาในฤดูร้อน ส่วนชายฝั่งตะวันออกมีอยู่แค่สองแบบ ร้อนจนทนไม่ได้ กับหนาวจนเกินมนุษย์จะทน สิ่งที่ยากทำใจก็คือ เราคิดถึงอากาศของแคลิฟอร์เนีย เพราะเราคิดว่ามันจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น แต่จริงๆแล้วไม่มีหลักฐานใดๆทั้งสำหรับเรา หรือสำหรับใครก็ตาม ที่จะบอกได้ว่าคนแคลิฟอร์เนียมีความสุขกว่าคนฝั่งตะวันออก รัฐที่มีความสุขที่สุดในอเมริกากลับเป็นดาโกตา เนบราสกา และมินเนโซตา ซึ่งจริงๆแล้วมีสภาพอากาศที่เลวร้ายที่สุดแห่งหนึ่งในซีกโลกนี้ เรื่องเงินก็คล้ายกันมาก นักจิตวิทยาผู้ล่วงลับ แดเนียล คาเนแมน เคยพูดว่า ไม่มีสิ่งใดในชีวิตที่สำคัญ เท่ากับที่คุณคิดว่ามันเป็น เมื่อคุณกำลังคิดถึงมัน เขาชี้ให้เห็นว่าผู้ที่เป็นอัมพาตครึ่งล่าง มักจะรู้สึกไม่มีความสุข แต่พวกเขาไม่ได้มีความสุขตลอดเวลา เพราะส่วนใหญ่แล้ว พวกเขาใช้เวลาไปกับการประสบและคิดถึงสิ่งอื่นๆ ที่ไม่ใช่ความพิการ ในทำนองเดียวกัน คนที่มีเงินมหาศาล อาจจะมีความสุขบ่อยครั้ง แต่พวกเขาก็ไม่ได้มีความสุขตลอดเวลา เพราะส่วนใหญ่แล้ว พวกเขาใช้เวลาไปกับการประสบและคิดถึงสิ่งอื่นๆ ที่ไม่ใช่เรื่องเงินของพวกเขา โดยเฉลี่ยแล้ว คนที่มีรายได้สูงกว่า มักจะมีอารมณ์ดีกว่าคนที่มีรายได้น้อยกว่า แต่ความแตกต่างนั้นจริงๆแล้ว มีขนาดเพียงประมาณหนึ่งในสาม ของสิ่งที่คนส่วนใหญ่คาดไว้ เมื่อคุณนึกถึงคนรวยและคนจน ความคิดของคุณมักจะไปโฟกัสที่สถานการณ์ที่รายได้มีความสำคัญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ความสุขนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆ มากกว่าที่มันขึ้นอยู่กับรายได้ ตัวอย่างเช่น มันง่ายมาก ที่จะจินตนาการว่าการมีเงินมากขึ้น และการมีบ้านที่ใหญ่ขึ้น จะทำให้คุณมีความสุข คุณจินตนาการถึงห้องนั่งเล่นที่ขนาดใหญ่ ห้องน้ำหินอ่อน บันไดโค้ง ในบริบทเฉพาะนั้น มันดูน่าทึ่ง และบางทีมันก็อาจเป็นอย่างนั้นจริงๆ สิ่งที่มองข้ามได้ง่าย คือส่วนที่คุณไม่เห็นหรือไม่สนใจ คือเรื่องอย่างเช่น มันยากแค่ไหนที่จะทำความสะอาด ค่าใช้จ่ายสำหรับการซ่อมแซม เพื่อนบ้านที่ฟ้องคุณ เพราะพวกเขาไม่ชอบสวนของคุณ เนื่องจากมันไม่ใช่แบบที่เพื่อนบ้านคนรวยทำ และเรื่องราวก็ไปเรื่อยๆไม่จบสิ้น คุณยังคิดเกี่ยวกับการเพลิดเพลินในสวนใหญ่ของคุณ โดยไม่สนใจความจริงที่ว่า คนที่มีสวนใหญ่นั้นก็มีอาการกรดไหลย้อน ภูมิแพ้ตามฤดูกาล และไข้หวัดเหมือนกับเพื่อนบ้านที่ไม่ได้ร่ำรวย คุณมองข้ามไปว่า คนที่มีสวนขนาดใหญ่ ก็โกรธเพื่อนร่วมงานของเขา และมีเจ้านายที่แย่ และมีลูกค้าที่น่ารำคาญเช่นกัน คุณเพิกเฉยอย่างไม่ใส่ใจว่า คนที่มีโรงภาพยนตร์ในบ้าน ก็ทะเลาะกับคู่สมรสของพวกเขา และเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนร่วมงาน ที่ประสบความสำเร็จมากกว่าเหมือนกับคนอื่นๆ สิ่งทั้งหมดเหล่านี้ หักล้างความสุขที่เราจินตนาการถึง เวลาที่ฝันถึงการใช้เงินที่มากขึ้น เมื่อมันง่ายและสนุกที่จะคิดถึงมัน ข้อดีของการมีเงินมากขึ้นจะให้คุณได้ มันก็ง่ายพอๆกันที่จะมองข้ามสิ่งที่มันไม่เปลี่ยนแปลงได้ หรือภาระที่มาพร้อมกับการมีของมากขึ้น และคุณก็จะได้แต่ความผิดหวัง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าเงินไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขได้เลย มันก็แค่ไม่ใช่ยาวิเศษเหมือนกับที่เรามักคิดกัน และเมื่อมันทำให้คุณมีความสุข มันก็มักจะเป็นเหตุผลที่ละเอียดกว่านั้น นี่คือบางสิ่งสำคัญที่ควรนึกถึง ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มีความสุขอยู่แล้ว เงินที่มากขึ้น ก็แทบจะไม่สามารถแก้ปัญหาของคุณได้เลย แมทธิว คิวลิงส์เวิร์ธ จากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ได้ยุติข้อถกเถียงที่คาราคาซังในแวดวงวิชาการมานานหลายสิบปี เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเงินและความสุข งานวิจัยบางชิ้นเคยบอกว่ามีความเชื่อมโยงที่ชัดเจน แต่บางชิ้นกลับไม่พบหลักฐานเช่นนั้น เมื่อคิวลิงส์เวิร์ธเจาะลึกไปในข้อมูล เขาพบว่าคนที่มีสุขภาวะทางอารมณ์ต่ำอยู่แล้ว วงเล็บ เช่นรู้สึกเศร้า กังวล หรือหดหู่ แม้รายได้จะเพิ่มขึ้นเกิน หนึ่งแสน ดอลลาร์ต่อปี ก็ไม่ได้มีความสุขมากขึ้นเลย ในขณะที่กลุ่มคนที่มีสุขภาวะทางอารมณ์ปานกลาง ความสุขมีแนวโน้มจะดีขึ้น เมื่อมีรายได้มากขึ้น ส่วนคนที่มีความสุขอยู่แล้ว การมีเงินมากขึ้นก็เหมือนตัวเร่ง ที่ทำให้สุขภาพใจดีขึ้นไปอีก เขาสรุปไว้ชัดเจนว่า ถ้าคุณรวยแต่ยังทุกข์อยู่ เงินเพิ่มก็ช่วยอะไรไม่ได้ มีปัจจัยมากมายที่กำหนดความสุขของคนเรา จนเงินที่มากขึ้นอาจเป็นเพียงหยดน้ำเล็กๆในถัง ท่ามกลางคลื่นยักษ์ของปัญหาอื่นๆ ที่ทำให้ชีวิตไม่มีความสุข และสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือ องค์ประกอบหลักที่ทำให้คนเรามีความสุขจริงๆ เพื่อน ครอบครัว สุขภาพ ความหมายของชีวิต และจิตใจที่สงบ สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน แต่ต้องสร้างและบ่มเพาะด้วยตัวเอง เมื่อการใช้เงินมากขึ้นทำให้คุณมีความสุข มันก็มักจะมาจากเหตุผลทางอ้อม เช่น การใช้เงินซื้อบ้านหลังใหญ่และสวยงาม อาจทำให้ผมรู้สึกมีความสุขมากขึ้น แต่ไม่ใช่เพราะบ้านสวยเองหรอกครับ แต่เป็นเพราะมันทำให้ผมสะดวกมากขึ้น ในการเชิญเพื่อนหรือครอบครัวมาสังสรรค์ และการได้ใช้เวลาร่วมกับคนเหล่านั้นต่างหาก ที่ทำให้ผมมีความสุขจริงๆ หรืออย่างเวลาไปเที่ยวพักผ่อน การไปฮาวายอาจทำให้แค่ตื่นเต้น แต่สิ่งที่ดีที่สุดจริงๆ อาจได้เป็นการใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์ โดยที่ไม่มีงาน ไม่มีอีเมล ไม่มีการเดินทางไปทำงาน และให้เวลากับครอบครัวได้เต็มที่ต่างหาก มองอีกมุมหนึ่งก็ได้ ลองถามกับตัวเองว่า บ้านหลังใหญ่จะทำให้คุณมีความสุขขึ้นได้จริงไหม ถ้าคุณไม่มีเพื่อนหรือครอบครัวมาหา และการไปเที่ยวพักผ่อน จะทำให้คุณมีความสุขได้หรือเปล่า ถ้าคุณไม่สนุกกับการใช้เวลากับครอบครัว แล้วรถหรู จะทำให้คุณมีความสุขได้จริงหรือ ถ้ามันถูกใช้เพียงเพื่อขับไปทำงานที่คุณเกลียดทุกวัน ถ้าคุณมีองค์ประกอบหลักบางอย่างของความสุขอยู่แล้ว การใช้เงินก็อาจเป็นเหมือนคานงัด ที่ช่วยเสริมให้ชีวิตดีขึ้น แต่ถ้าคุณขาดสิ่งเหล่านี้ การใช้เงินกลับกลายเป็นเหมือนไม้ค้ำยันที่หลอกตัวเอง และนี่คือสิ่งที่น่าหงุดหงิด เพราะเราถูกปลูกฝังให้เชื่อว่า การมีเงินมากขึ้น หรือการใช้เงินมากขึ้น ต้องทำให้ชีวิตดีขึ้นเสมอ อย่ามัวแต่โฟกัสว่าเงินทำอะไรให้คุณได้บ้าง โดยที่ไม่เข้าใจต้นทุนที่ต้องจ่ายเพื่อให้ได้เงินมา เทเลอร์ สวิฟต์เคยเล่าย้อนถึงช่วงแรกๆในอาชีพของเธอว่า ฉันมักจะคิดอย่างละเอียดเลยว่า ฉันจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไง ไม่ใช่แค่ว่าถึงแล้วจะรู้สึกยังไง สิ่งนี้หายาก เพราะส่วนใหญ่แล้ว เรามักจะเอาแต่ฝันถึงถ้วยรางวัล โดยมองข้ามความเครียดจากการแข่งขัน ถ้าผมฝันว่าชีวิตผมจะดีขึ้นแค่ไหน ถ้ามีเงินมากขึ้นและใช้จ่ายได้มากขึ้น ผมก็อาจจะกำลังมองข้ามราคาที่ต้องจ่าย เช่นงานที่ตึงเครียด ชั่วโมงการทำงานที่ยาวนาน ความไม่แน่นอน หรือเวลาที่ต้องเสียไปจากสิ่งที่ผมรัก นี่เป็นตัวอย่างสำคัญว่าเรามักจะตาบอดต่อข้อแลกเปลี่ยนที่มาพร้อมกับเงิน นักแสดงตลกชื่อดังจิมมี่คาร์เคยพูดว่าทุกคนอิจฉาสิ่งที่คุณมี แต่ไม่มีใครอิจฉาวิธีที่คุณได้มันมา ชีวิตที่ดีส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นต่างหาก มันคือการทะเลาะที่คุณไม่ต้องเจอ โรคภัยที่คุณเลี่ยงได้ ความปรารถนาไม่ดีที่คุณไม่ได้ตามใจมัน มันคือวิถีชีวิตฟุ้งเฟ้อที่คุณไม่ได้เลือกเดิน ความผิดพลาดที่คุณไม่ได้ทำ และความเสียใจที่คุณไม่ต้องมี ความจริงแล้ว ผมอาจจะมองเห็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่สำคัญในชีวิตคุณ และคุณก็มองเห็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผมเช่นกัน และถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ สิ่งที่ทำให้ชีวิตดีงาม ไม่ได้มีแค่สิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่ยังรวมถึงสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยด้วย เมื่อมองย้อนกลับไป ไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตได้ดีหรือไม่ดี มันแทบจะไม่ค่อยเกี่ยวอะไรเลยกับจำนวนเงินที่คุณหาได้หรือใช้ไป มาร์คแลนดอฟ ผู้ก่อตั้ง Netflix เคยเขียนข้อความที่งดงามไว้ว่า ผมตัดสินใจตั้งนานแล้วว่า จะไม่เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่ทำสตาร์ทอัพครั้งที่ เจ็ด และแต่งงานครั้งที่ เจ็ด สำหรับผม สิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดในชีวิต ไม่ใช่บริษัทที่ผมก่อตั้ง แต่เป็นความจริงที่ว่าผมสามารถเริ่มมันขึ้นมาได้ ขณะเดียวกันก็ยังแต่งงานกับผู้หญิงคนเดิม มีลูกที่เติบโตขึ้นมาโดยรู้จักผม วงเล็บ และเท่าที่ผมเห็น พวกเขาก็รักผม และผมยังมีเวลาที่จะทุ่มเทให้กับความหลงใหลอื่นๆ ในชีวิตของตัวเองด้วย นั่นคือนิยามของความสำเร็จในแบบของเขา มันเป็นปรัชญาที่สวยงาม สิ่งที่สำคัญกว่าจำนวนเงินที่คุณหาได้ หรือที่คุณใช้ไป คือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ในชีวิต สิ่งที่ไม่สามารถหาซื้อได้ด้วยเงิน ต่อไปจะเป็นเรื่องราวอันน่าทึ่ง และน่าเศร้าของชายสองคนที่เลือกวิถีชีวิตที่แตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิง